งามมากค่ะพี่น้อง เบิ่งเลย แล้วก็ โอ้ย ขาบักใหญ่พี่น้องค่ะ ป๊าด เห็ดดอกนี้ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน ขาใหญ่มาก วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเลยจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเลาะป่าหาเก็บเห็ดกับวราพรค่ะ พี่น้อง ไปกันเลยค่ะ ไป ไป ไปเลยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คือแบบว่า <laughs> ตกซุมื้อซุมื้อจนเข้าป่าบ่ได้แหละ ทั้งตก ทั้งฝนตก ทั้งลมเนาะ พี่น้องคะ สภาพป่าก็จะประมาณนี้แหละ พาพี่น้องมาเลาะหาเก็บเห็ดเบิ่งว่ามันสิมีบ่ แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาล่าสัตว์แล้วค่ะพี่น้อง ถ้าตรงใดเขาติดป้ายไว้ เฮาก็บ่ต้องเข้าไปค่ะ เพราะว่าเขาจะล่าสัตว์ค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ นี่แหละ สภาพป่าก็ชุ่มชื่นมากเลย ทุกคนค่ะ ไป ไป ไปย่างเลาะหาเห็ดกันค่ะพี่น้อง ไป พี่น้องคะ วราพรย่างเข้ามาเจอแล้ว แต่คือแบบ ดอกกำลังเล็กอยู่เลยทุกคน นี่ค่ะ แต่จำเป็น โอ้ย มันเป็นทางย่างพี่น้อง คนย่างเหยียบจนแบนแม่เมื่อวานนี่แม่ ป๊าดโธ่ เอาได้ดอกหนึ่ง สองดอกอยู่ คือถ้าเราทิ้งไว้มันก็ไม่โตแล้วนี่ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดขาทีหลังเนาะ มึงดูเขาเจ้าย่างเหยียบจนแบนไหมจ้ะ ไป หมู่นี่ เอาบ่แม่นนี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง กีมัน ไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สองดอกพี่น้อง วราพรจะตัดขาทีหลังเด้อ เพราะว่ามีคนอยู่ข้างวราพร โชคดีของเรา นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สองดอกอีกแล้ว งามค่ะ เดี๋ยววราพรสิตัดขาทีหลังเนาะ มื้อนี้อาจจะเก็บเห็ดสกปรกแน่ เนี่ย ดอกมันงาม คู่มันค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นบ่จ๊ะ เก็บค่ะ นี่ งามมากเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วราพรเว้าค่อยต้องขออภัยเด้อ เดี๋ยวจะตัดเห็ดทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเห็น วราพรเห็นคนกินสองคนย่างอยู่ข้างวราพรค่ะ น้องมาเป็นคู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แคปชั่นภาพให้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะทุกคน นี่ดอกหนึ่ง เห็ดกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ไปใส่กระต่า ไปต่อค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ดอกหนึ่ง งามค่ะ ตุปุ ทุกคน เดี๋ยววราพรตัดขาทีหลังเนาะ ไป ใส่กระต่า กระต่าวราพรก็สิสกปรกปานนี้ล่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่ง กำลังพอดี ใส่กระต่า เจออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะทุกคน แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ เฮาเอาไปแกงได้ค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ไป ใส่กระต่าค่ะ เดี๋ยวตัดขาทีหลังค่ะพี่น้องค่ะ ไป ข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ดอกนี้งามค่ะทุกคน นี่ โอ้ ได้เพิ่มมาอีกแล้วหนึ่งดอก นี่ค่ะ ไปค่ะ หาต่อพี่น้อง ตัดขาทีหลังจ้ะ ไป เจอเพื่อนมันอีกแล้วดอกหนึ่งค่ะทุกคน คู่มัน นี่ค่ะ ไป ตลกมากค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดขึ้นกลางทางแบบนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ไป ย่างต่อค่ะ บทจะเจอค่ะ ไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่ง ตุปุ เดี๋ยววราพรตัดขาทีหลังค่ะ ที่แรกนึกว่าบ่แม่น เพราะว่านึกว่าเป็นแดนเห็ดขอนสนพี่น้อง <laughs> ไป หาต่อค่ะ มีฮอยคนเอาไปดอกหนึ่ง ก็เลยเหลือไปแล้วดอกหนึ่ง มา ใส่ตะกร้าค่ะ ไป พี่น้องคะ วราพรเจออีกแล้วดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกนี้ใหญ่พี่น้องค่ะ อยากได้แบบนี้หลายๆ ดอก อุ้ย เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งแคปชั่นภาพด้วย นี่ค่ะพี่น้อง เหลือง งัดค่ะ เดี๋ยววราพรตัดขาทีหลังเนาะ ไปตัดพร้อมหมู่ค่ะพี่น้อง ไป อุ้ย อันน้อยมันมีบ่นี่ นี่ค่ะ ใส่กะต่าไปต่อ วราพรย่างหาคู่มัน ย่างไปย่างมาพ้อแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่ในป่า โอ้ เดี๋ยวไปเอา แต่งามค่ะ โอ้ หนามนะเนี่ย เข้าตรงไหนดี อุ้ย ตายแล้ว หนามนะทุกคน คือแบบงามมากค่ะพี่น้อง เบิ่งเลย แล้วก็ โอ้ย ขาบักใหญ่พี่น้องค่ะ โอ้ ป๊าด เห็ดดอกนี้ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน ขาใหญ่มาก ขาใหญ่ไหมพี่น้อง ว้าย เดี๋ยวตัดขาค่ะ เจออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะทุกคน แต่ดอกนี้จะบานแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราขามันก็ได้ ใส่ตะกร้าค่ะ ไป อีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งทุกคน อยู่ในป่าแล้ว โอ้ย ในป่าหนามอีกแล้วพี่น้อง ไม่เห็นว่าพันหมดเลย โอ้โห นี่ค่ะ <laughs> เก็บค่ะพี่น้อง หมู่ดอกว่างั้นพี่น้องค่ะ ไป หาต่อค่ะ เจออีกแล้วพี่น้องค่ะ มีสองดอกนะ ดอกหนึ่ง พุ้น หมู่มันอยู่พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ มีสามดอก อ้าย ขอบคุณ มีสามดอก นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ถ้าได้แบบนี้ดีทุกคน จะได้กลับบ้านไวๆ ไป โอ้ นี่ดอกที่สี่ โอ้ ไม่คิดนะเนี่ย โอ้ย ดอกเล็ก มีดอกเล็กด้วย ปิดไว้ ปิดไว้ ไป โอ้ ดอกที่ห้าค่ะทุกคน ใส่กระต่าครับ นี่ค่ะ วราพรว่าจะตัดขาเห็ด ว่าจะหาจังหวะตัดขาเห็ด ก็บ่ได้ตัดพี่น้อง เพราะว่ามีผัวเมียคนจีน ย่างไปตรงใดก็เจอ <laughs> ตำแต่เพิ่น ก็เลยบ่ได้ตัดค่ะ เดี๋ยวตัดทีหลัง แล้วดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อ ได้แบบนี้ก็ดีเนาะ สามดอกสี่ดอกอยู่หม่องเดียวกัน ค่ะ แล้วไปตัดขาทีหลัง นี่ค่ะ ดอกม่วงมันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกนี้กำลังงาม โอ้ มีสองดอก โอ้ สองผัวเมียคนจีนเพิ่นย่างผ่านวราพรไปแล้วพี่น้อง แต่ก็วนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละค่ะ เดินอ้อมไปอ้อมมาก็เก็บ ก็เจอกับพี่น้องค่ะ ดอกเล็กค่ะ นะคะ ดอกนี้พี่น้องค่ะ โอ้ เกือบเดินผ่านแล้วเนี่ย ว่าหันก็เจอเขาเจ้าย่างผ่านไปแล้ว ไป ลมเริ่มมาแล้วพี่น้อง พี่น้องจ้า เห็ดดอกงามมันรอวราพรจะย่างออกป่าแล้ว เพราะว่าวราพรก็ได้เห็ดพอสมควรแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ว่าจะเลาะกลับบ้านแล้วค่ะ นี่มาเก็บเห็ดดอกนี้ แล้วจะลองตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งจักดอกสองดอกเนาะจ้ะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะ เนี่ย วราพรเก็บเห็ดวันนี้ไม่สะอาดเลย เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ วราพรกลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> บอกตรงๆว่ามื้อนี้คือแบบทำงานบ่เรียบร้อย ไปเก็บเห็ดแบบเอาดินมานำ สกปรกมาก เพราะว่าตอนที่เก็บน่ะพี่น้องค่ะ วราพร มันมีคนจีนผัวเมีย เข้าป่าไปกับไป เพิ่นไปพ้อวราพรอยู่ในป่า เขาเจ้าก็แบบว่า เดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ข้างวราพรน่ะ ได้เห็ดก็จะตัดขาก็เก็บแล้วก็บ่ได้ตัดขา เพราะถึงคันสิเว้าเสียงดังก็ย้านเพิ่นได้ยิน เพราะว่าเพิ่นก็สิว่า เอ้า ยายนี่เฮ็ดหยัง เก็บเห็ดกัน ถ่ายคลิปวิดีโอแหมพี่น้องค่ะ วราพรก็เลยบ่ได้ตัดขาเห็ดแหม ว่ากลับมาฮอดบ้านแหม โอ้ย สกปรกขนาดเลยมื้อนี้ ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คือแบบ จะเอา เอางานมาเฮ็ดบ้าน เทิงขี้ดิน เทิงอันโตทาก <laughs> แล้วก็อีกอย่างก็ฟ้าวเก็บนำ เก็บแล้วก็ฟ้าวจะเอามา จะกลับมาซอยพ่อบ้านเฮ็ดธุระแหมพี่น้องค่ะ ก็เลยฟ้าวมา โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ นี่พี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งดอกใหญ่ๆ นี่เนาะ นี่ เบิ่งดูนี่ โอ้ย สะออนซอยนี่ เห็ดดอกนี่พี่น้องค่ะ งามคักงามนี่ โอ้ย ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แล้วก็อยากตอบคอมเมนต์นั่นพี่น้องนำแหละว่า เฮ็ดเห็ดบ่สะอาด แล้วก็มีดก็บ่คม ว่าซั่นว่า มีดตัดเห็ดก็บ่คม ห่าลางคนก็คอมเมนต์มาจั่งซี้เนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าห่าลางเทื่อเฮ็ดคลิปเฮาก็จะเฮ็ดตามใจคนเบิ่งบ่ได้ คนเบิ่งเบิ่งแล้วบ่อินก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าบ่ได้เป็นมืออาชีพขนาดนั้น คือไปหาเก็บเห็ดก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งนำ ให้พี่น้องเบิ่งนำ สุผู้สุคนเบิ่งนำซื่อๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะคอมเมนต์นั่น แต่ละอย่างก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันแหน่ เพราะว่า <coughs> เฮ็ดคลิปน่ะ บ่แม่นว่าสิได้เงินนั่นเด้พี่น้อง ได้อยู่มันบ่คุ้มค่าดอก อันเฮ็ดคลิปไป เจอคอมเมนต์บ่มีกำลังใจ มันก็บ่อยากถ่ายทอดให้เบิ่งปานใดเด้ พี่น้อง นี่แหละค่ะ <coughs> แล้วก็คันมีคลิปถามว่าไปเก็บเห็ดอยู่ไส คือบ่บอกสถานที่แหน่ ที่บ่บอกนั่นคือ หนึ่ง ยามเวลาไปเก็บกับหมู่ หมู่พาไป เฮาก็บ่อยากบอกหม่องที่เขาเจ้าเก็บเห็ดเนาะ ก็เลยเก็บไว้ ก็บอกแต่ว่าไปเขตนั่นเขตนี้ซื่อๆ อิหยังซี้ล่ะ นั่นแหละ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเลยค่ะ อันสิตัดอันขาเห็ดแบบจุดๆๆๆ คือประเทศอื่นนั่นก็บ่ได้ดอก เสียดาย ค่อยลอกออกเอา เพราะเห็ดมันแข็ง เห็ดมันบ่เน่า แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีน้ำแหน่จักหน่อย คือมันอมน้ำแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะฝนมันตก ฝนตกบ่หยุดแหมค่ะ นั่นแหละ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่า โอ๊ย เว้าเสียง ก็จะแม่นเว้าค่อย คือบ่เว้าดังๆ แหน่ ก็คือจั่งบอกนั่นแหละพี่น้อง เวลาอยู่ในป่าผู้เดียว วราพรก็บ่อยากเว้าแฮง ก็ย้านสิงสาราสัตว์ตื่น แล้วก็อีกคนรอบข้างที่เขาเจ้าไปเก็บเห็ดน่ะ ก็อยากอายเพิ่นเด้ เพราะว่าฝรั่งเขาเจ้าเก็บเห็ดเพิ่นบ่ถ่ายคลิปคือเฮาหั่นนะ นั่นแหละ ก็เลยบ่เว้าแฮง เว้าเสียงดังแฮง เอ้า เพิ่นก็สิว่ายายนี่เว้าผู้เดียว ไปจั่งซั้นล่ะเนาะ บัดนี้ก็หาลางคนก็บอกว่า <coughs> เว้าเสียงดังๆ คือเปิดเพลงใส่แหน่ ว่าซั่นว่า มันเปิดเพลงมันคือเปิดเสียงดังแท้ คือบ่เว้าให้เสียงดัง ว่าซั่น อันนี้ได้ยิน อันนี้เนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเฮ็ดอิหยังให้มันถูกใจหมดสู่ผู้สู่คนนั่นก็คงจะเป็นไปบ่ได้ล่ะ ที่บ่ได้เว้าเสียงดังก็คือ หนึ่ง ไมโครโฟนก็บ่มี คันซื้อกันแพงบ่คุ้มค่า เวลาฝนตกกัน เฮาเอามันไปเสียบ มันก็สิพังพี่น้อง น้ำมันเข้า มันบ่คุ้มค่า บ่คุ้มค่าเฮ็ดคลิปดอก เอาเงินไปซื้อไมโครโฟนตั้งหลายบาท ได้เงินค่ายูทูบทอชิตานี่ ซื้อไมโครโฟนนั่นจักพัน 3,000 บาท ค่ายูทูบมื้อละเซ็นต์ก็บ่ได้ มื้อ นั่นแหละก็เล่น คือบ่อยากลงทุนหลายพี่น้องค่ะ ก็อยากให้มี อยากได้ FC อยู่ แต่ว่าคัน FC เปิดเข้ามาเบิ่งแล้ว อิหยังบ่ดีกัน เบิ่งพอ 2 นาที 3 นาที เบิ่งบ่จบ มันก็กดผ่านโฆษณา บ่เบิ่งโฆษณาให้ ผู้เฮ็ดคลิปกัน บ่สามารถที่จะปรับปรุงแบบว่าลงทุนนั่นนะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ จ่มไปนำเฮ็ดไปนำเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นแหละ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้วราพรจ้า ก็บอกขอบคุณหลายๆ เฮ็ดหยังไปก็ขอโทษขออภัยสู่ผู้สู่คนนั่นแหละ จะเฮ็ดให้มันถูกใจทุกคนก็บ่ได้ดอก ในเรื่องการติของคนน่ะ มันดีปานใดก็มีหม่องติพี่น้อง ดีปานใดคนมักติก็ติคือเก่า คันคนบ่มักติ เพิ่นก็สิอยู่ซื่อๆ เพิ่นเบิ่งคลิปจบแล้ว เบิ่งโฆษณาให้พร้อมนั่น เพิ่นก็บ่คอมเมนต์มาติดอก พี่น้องเอ้ย เท่านั้นแหละจ้า เดี๋ยววราพรนั่นเฮ็ดแล้วๆ สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จ่มให้ทุกคนฟังตั้งหลายนาทีแล้วแหม ใช่ค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ เท่านั้นจ้า พ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วๆ สิให้เบิ่งเด้อ นั่นแหละ ตอบคอมเมนต์ไปในโต เห็ดดอกงามเด้นี่ นี่ จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ ไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วราพรทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ อวบๆ นี่เป็นขาองค์ นี่ค่ะ ดอกนี้ยิ่งสวยเลย ใหญ่ๆ ใหญ่มากเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน